ค่ะ สวัสดีค่ะ แพร วทานิกา ปัทมสิงห์นะคะ แฟชั่นดีไซเนอร์ค่ะ สำหรับแพรแฟชั่นเนี่ยคือศิลปะ โชว์ความเป็น identity ของตัวเราได้มากที่สุด แฟชั่นไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเสื้อผ้าหรือว่าการแต่งตัวเท่านั้นเฟอร์นิเจอร์ก็เป็นแฟชั่นได้ ก็เป็นความฝันที่อยากจะทำรู้สึกว่าท้าทาย แพรก็จะชอบออกแบบอะไรที่โมเดิร์นแต่ก็จะมีความอ่อนหวาน ยังมีความวินเทจยังมีความ Old World Charm มีกลิ่นอายอยู่ตลอดในทุกดีไซน์ แพรก็ได้มาร่วมทำ collaboration กับ SB Design Square นะคะ มี collection ของเตียง โซฟา โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็เก้าอี้ค่ะ เวลาเรากลับมาบ้านเราก็ต้องอยาก relax ที่สุด เพราะฉะนั้นเตียงต้องนอนสบาย ตั้งใจจะทำให้เป็นยูนิเซ็กซ์ค่ะ โครงสร้างอาจจะดูแข็งแรง มีติดแมนนิด ๆ พอเราลงไปนอน พอเราได้สัมผัส เรารู้สึกถึง curve มีความอ่อนช้อย ทั้งสีที่เป็น gloss จะมีทั้ง feminine masculine แล้วก็ functionality สิ่งสำคัญที่สุดของโซฟาคือต้องนั่งสบาย มีความโมเดิร์นมาก ๆ เอามาตัดกับหมอนที่แบบมีความผู้หญิงผู้หญิงถ้าเป็นหมอนใบใหญ่เนี่ยแพรก็จะเลือกลายที่ masculine สักนิดนึงพอเขาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยเขามีความแตกต่างที่ลงตัว โต๊ะเครื่องแป้งนะแพรว่าต้องมีกระจกสามด้าน เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ก็ต้องอยากเห็นความสวยของตัวเองทุกมุม สามารถที่จะสวิงได้หมุนได้ ไฟที่เป็น built-in อยู่ใน dressing table เลยคือเราแค่กดแล้วก็ไฟจะขึ้นมาเลย เครื่องสำอางทำความสะอาดยากอยู่แล้วใช่ไหมคะ หินสังเคราะห์ก็จะทำให้เราทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น ความสวยงามสำคัญไหมสำคัญ แต่ functionality ก็สำคัญ เก้าอี้ที่ใช้กับโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ หรือว่าเป็นเก้าอี้ที่เสริมเข้าไปใน table เราดูโมเดิร์นด้วย key หลักของการออกแบบคอลเลกชันนี้เลยเนี่ย คืออยู่รวมกันแล้วเนี่ยก็สวย แยกกันก็สวย ตอนครั้งแรกที่มาที่ selection ก็รู้สึกว่ามีของให้เราเลือกใช้ได้ไม่จำกัดเลย แล้วมันทำให้เราสามารถ create ไม่ใช่แค่ product หนึ่งชิ้น แต่เป็น art piece สวยๆ หนึ่งชิ้นขึ้นมาได้เลย ถ้าคุณเดินเข้ามาใน SB Design Square รับรองว่าทุกอย่างถูกใจแน่นอนค่ะ